เนี่ยวัตถุดิบของตาวันนี้ ดูที่ตาจะ ทำกับข้าวอะไรให้กินวันนี้ แล้วก็อันนี้หอย ตาจะแกงสับปะรดใส่หอย เนี่ยแกงคั่วสับปะรดใส่หอยนะวันนี้ ตามีเคล็ดลับนะลองติดตามมาดูถ้าไม่ติดตามตาจะไม่รู้ว่าตามีเคล็ดลับอะไร ไอ้สับปะรดที่เราจะมาแกงคั่วสับปะรดใส่หอยนี่นะเราต้องเอามาสับก่อนนะ สับเสร็จแล้วก็ เอา หั่นแล้วก็บีบเอาน้ำเปรี้ยวมันออกเพราะว่าเวลาแกงอ่ะ มันจะได้แบบน้ำพริกแกงมันจะเข้าไปในเนื้อสับปะรด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้สับปะรดที่เราจะไปทำแกงคั่วหอยสับปะรดเนี่ยนะเราต้องบีบน้ำมันออกก่อนนะ ไอ้ส่วนผสมที่เราจะแกงคั่วสับปะรดกับหอยนะ มีสับปะรดที่เราสับแล้วบีบน้ำเปรี้ยวออกก่อนนะ แล้วก็ หอย แล้วก็กะทิ พริกแกงแล้วก็น้ำตาลปี๊บเกลือแล้วก็น้ำปลา เครื่องที่เราจะแกงคั่วหอยสับปะรดเนี่ยนะ เราเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเรามาแกงกันนะ เราก็จะใส่ห้างกะทิลงไปเลยนะ ห้างกะทิเสร็จแล้วก็ใส่พริกแกง แกงคั่วหอยสับปะรดนี่นะ เราใส่กะทิเสร็จเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะ เราใส่พริกแกงเสร็จเราก็เคี่ยวสับปะรดลงไปนะ ตั้งสับปะรดเคี่ยวกับพริกแกงกับหางกะทิประมาณ 15 นาที ให้มันสับปะรดมันเปื่อยก่อนนะ แล้วค่อยใส่หอย แกงคั่วหอยกับสับปะรดนี่นะ เราไม่ต้องผัดพริกแกงให้มันแตกมันนะ เราใส่พร้อมกันได้เลยนะ เราเคี่ยวสับปะรดประมาณ 15 นาทีได้ที่แล้วนะ เราก็จะปรุงรสกันเลยนะ ก็จะใส่น้ำตาล ตาลปี๊บ เกลือ น้ำปลา เราปรุงรสได้ที่แล้วนะ เราก็ใส่หอยลงไป ก็ใส่หัวกะทิลงไป เสร็จแล้วนะ แกงคั่วหอยกับสับปะรดตา เนี่ย ไอ้เคล็ดลับที่ตาทำคลิปให้ดูอะ ลองไปทำกันดู ว่าตาทำแบบไหน มีเคล็ดลับยังไง เอาไปทำขาย ทำกินที่บ้านก็ได้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะ ไอ้ตรงนี้สำคัญเลยนะ กดติดตามให้ตาด้วย ตาได้มีกำลังใจมาทำแกงที่ตาพอจะมีความรู้อยู่บ้าง เอาไปทำกัน อร่อยต้องลองนะ